เมียไม่รักดี ติดเหล้าติดยาดอง แตง ไม้สาวพราวเสน่ห์หลังจากที่หย่ากับผัวได้ไม่นาน แตงก็ไปทำงานโรงงานทำเซรามิกกับเพื่อนของเธอ โดยใช้วุฒิแค่ม.3 ในการสมัครงาน เพราะแตง เรียนยังไม่จบก็มาแต่งงานซะก่อน ใจไม่อยากจะมาทำงานโรงงานพวกนี้ แต่เพราะไม่มีจะกินแล้ว เงิน 200,000 บาทที่ได้มาจากผัวเก่าก็ใช้หนี้ให้แม่ไปหมดแล้ว และยังเอามาจับจ่ายใช้สอย ไม่นานก็หมดเกลี้ยง เลขเด็ด บอกว่าเลขเด็ด เลขเด็ดอะไรวะ ไม่เคยถูกสักที แตงบ่นกระปอดกระแปด เพราะเอาเงิน500 บาทก้อนสุดท้ายไปซื้อหวย หวังว่าจะให้ถูกรางวัล แต่ก็โดนกินเรียบ บ่นอะไรวะ อีแตง ก็บ่นไปตามเรื่องตามราวนั่นแหละ นี่อีน้ำ ทำไมงานโรงงานมันได้เงินน้อยนะวะ ทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำ ได้แค่250 จะไม่พอกินอะไรเนี่ย มาใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ เขาก็ให้250 ถ้าแกผ่านโปรแล้วก็ได้300โอ๊ย250 จะไปพอแดกอะไรวะเนี่ย หรือมึงจะไปหาเงินที่อื่นล่ะ คิดว่ามันจะได้เงินดีมากกว่านี้หรือยังไง กับวุฒิแค่ม.3 ของมึงอะ ตอนกูอยู่กับผัวเก่า มันยังให้ใช้ตั้งวันละ350 ดูดิ มาทำงานงกงกงกก็ได้แค่250 จะไม่ให้กูบ่นได้ยังไงวะ ก็กลับไปคืนดีกับผัวซะสิ กลับไปทำไม กลับไปให้อีผัวกับแม่ผัวเนี่ย ใช้งานโขกสับกูงกงกงกตั้งแต่เช้าจนค่ำเหรอวะ ไม่มีทางอ่ะ เออ อันนั้นก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ก็อย่าบ่น ฉันอยากไปทำงานในห้าง ยืนขายของสวยๆ แอร์เย็นๆ ไม่ใช่มาทำงานในโรงงานร้อนอบอ้าวแบบนี้น่ะ ในห้างเดี๋ยวนี้ เขาก็ใช้วุฒิม.6 วุฒิม.3 ไม่มีใครเขารับกันแล้วแหละสมัยนี้น่ะ อะไรวะ ก็อีกแค่ขายของ ยืนขายปั้นหน้าสวยๆก็พอแล้ว จะเอาวุฒิการศึกษาไปทำไมวะเนี่ย เอานะมึง ลองทำไปก่อน แล้วกูจะบอกอะไรให้นะ เจ้าของโรงงานนี้น่ะหล่อมาก หล่อเหรอวะ อย่างนี้ก็เสร็จอีแตงอะสิ เสี่ยเขามีเมียแล้ว พูดให้ฟังเฉยๆว่าหล่อ เมียเขาสวยปะวะ ไม่สวยหรอก หน้าแก่มาก ไม่สมกับฐานะดีเลยล่ะ คนเรามันก็แบบนี้แหละ เขาได้ความรวยไปแล้ว ความสวยก็เลยไม่ได้มา หายากนะที่จะสวยด้วยรวยด้วยนะ ส่วนเอง สวย แต่จนทั้งจนทั้งกระจอกอะ่ะ หุบปากไปเลยนะอีน้ำ ว่ากู ถ้าเขาไม่สวยงั้นเสี่ยก็จะเสร็จกูแน่ อีแตงมึงจะเป็นเมียน้อยเสี่ยเหรอ จะเมียน้อยเมียใหญ่เมียเล็กกูก็เอาทั้งนั้นแหละ ขอแค่มันทำให้กูสบายก็พอ สองสาวเดินคุยกันไป หัวเราะกันไประริกระรีจนเดินผ่านร้านขายยาดองที่หน้าโรงงาน มึงเคยกินหรือเปล่ายาดองอ่ะ ไม่เคยอ่ะ ลองไหม พวกคนงานแถวนี้ก็ติดใจยาดองยาไลทั้งนั้นแหละลองไหมล่ะ เออลองก็ลองเอามาสักจอกสิ น้ำพาแตงมานั่งกินยาดองที่ร้านขายยาดองเจ้าประจำที่อยู่หน้าโรงงานคำแรกร้อนวูบวาบลงท้องแตงกินแล้วก็เบ้ปาก อะไรของมึงวะพากูมากินอะไรเนี่ยขมปี หวานเป็นลมขมเป็นยาน่ะมึง อิรสชาติหมาไม่แดกพากูมากินอะไรเนี่ย เอ้าอีนี่ ก็อยากให้ลองกินดูใครๆเขาก็กินทั้งนั้นแหละทำให้มีกำลังวังชากระชุ่มกระชวย ขอโทษทีนะป้าที่เพื่อนฉันมันปากหมาน่ะ แรกๆก็อย่างนี้แหละกินไปแล้วติดใจทุกราย ป้าไลบอกแล้วเดินไปทำให้กับลูกค้าคนอื่น แตงดื่มแก้วที่สองมันก็ยิ่งขมแก้วสามขมน้อยลงและแก้วที่สี่รสชาติชักดีขึ้นแก้วห้าคราวนี้เพื่อนต้องร้องห้าม พอก่อนอีแตง มาห้ามกูทำไมเนี่ย เดี๋ยวเมา ไม่เมาหรอกแก้วก็ติดนิดเดียวจะไปเมาอะไรวะ เออไม่เมาก็ไม่เมางั้นกูห้ามใหม่เดี๋ยวเงินมึงหมดแม่มึงจะเพ่นกับบาลเอา นานๆกูมาหาเงินได้ด้วยตัวเองแม่มีสิทธิ์อะไรมาว่ากูล่ะ เออตามใจมึงเงินมึงท้องมึงปากมึงกินอะไรก็กินเถอะ แตงซื้อยาดองกินยาดองจนแทบจะเมาหัวทิ่มน้ำจึงต้องประคองไปส่งถึงบ้าน ป้าต้อยป้าต้อยมารับอีแตงหน่อยจ้า ใครวะ อีน้ำอีแตงอะไรของมึงเนี่ย มันเมายาดองนะป้า อีเวนให้ไปหาเงินเสือกมาเมาเหมือนหมาแล้วเงินรายวันวันนี้ล่ะอยู่ที่ไหน เหลือ50 บาทนะแม่50พรุ่งนี้จะกินอะไรว่าอีแตงอีลูกเวน อย่าด่ามากนะแม่ ปวดหัว กินเหล้าก็ปวดหัวละมาฟังเสียงแม่ปวดหัวยิ่งกว่า ไม่ด่ามึงแล้วจะให้กูด่าใครให้ไปทำงานหวังจะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว เหล้าไปลงขวดเหล้าหมดเนี่ย เดี๋ยวอีแตงคนนี้ล่ะแม่จะหาผัวเจ้าของโรงงานมาให้แม่ดู เออกูจะรอดูน้ำหน้าว่าอย่างมึง คนรวยๆที่ไหนเขาจะมาเอาดีที่สุดก็ลูกนางอัมพานั่นแหละ แม่อย่าพูดถึงไอ้โชคให้ฉันได้ยิน แม่คอยดูก็แล้วกันคนอย่างอีแตงนี่แหละจะได้เป็นคุณนายให้ดู เออถ้าหาลูกเขยรวยๆเป็นเศรษฐีมาได้กูจะยกตูดมึงดมเลยอีแตง แม่เตรียมดมตูดฉันได้เลย แตงหัวเราะร่วนแล้วเดินเซออกไป เมื่อรู้ว่าเจ้าของโรงงานหล่อแถมเมียของเขายังไม่สวยแตงก็ตื่นแต่เช้าขัดสีชวีวันผัดหน้าจนนวลผ่อง มึงเกิดเฮี้ยนอะไรขึ้นมาล่ะอีแตงมาตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5ก็จะไปยั่วเจ้าของโรงงานยังไงล่ะแม่ เหรอวะเออขอให้โชคดีนะโว้ย แน่นอนแม่ฉันเกิดมาสวยฉันก็ต้องใช้ความสวยของตัวเองให้เป็นประโยชน์เรื่องอะไรจะไปใช้แรงงานเหมือนคนอื่นๆจริงไหมแม่ เออจริงของเองเองเกิดมาโชคดีหน้าตาสวยแต่วันนี้นางแตงเองได้ข่าวไอ้โชคผัวเก่าเองไหมวะ ไม่อ่ะ มันไปตายหาที่ไหนแล้วล่ะแม่ ตายอะไรมันมีแฟนใหม่แล้วนะเห็นว่าเป็นวิศวกรด้วยนะทำงานโรงงานเดียวกันน่ะ ช่างหัวมันสิแม่ อีนางแม่มันนางอัมพาน่ะเที่ยวอวดชาวบ้านว่าลูกสะใภ้มันทั้งสวยทั้งเก่ง แล้วก็ดีกว่าลูกสะใภ้คนเก่าอย่างแกด้วย มันว่าอย่างนั้นล่ะแม่เออสิวะข้าได้ยินแล้วของขึ้นอยากจะไปจิกหัวมันตบแผ่นกระบาลสักที คอยดูนะแม่ฉันนี่แหละจะรวยกว่าพวกมันให้ดู เออแม่ก็จะรอข้าก็อยากจะรวยเหมือนกันน่ะ แล้วแตงก็ไปทำงานที่โรงงานแต่สายตาสอดสายหาเจ้าของโรงงานเจ้าของโรงงานเซรามิกนี้ชื่อวินัย พอเขาลงจากรถมาน้ำก็ชี้ชวนให้เพื่อนรักดู นี่ไงคุณวินัยอ่ะเห็นไหมหล่ออย่างที่ข้าว่าหรือเปล่าว่านางแตง โห หล่ออ่ะตอนแรกนึกว่าจะแก่ อายุ50กว่าแล้วไม่ใช่หรอวะ ก็อายุเยอะแล้ว55 56แล้วมั้งแต่เสี่ยแกรวยแกไม่ได้ทำงานหนักอย่างเราๆก็เลยยังดูดีนะ หล่อมึงอีน้ำกูจะเป็นเมียเสี่ย อีแตงมึงจะทำยังไงระดับเขาจะหันมามองเราเหรอ กูมีวิธีของกูแต่มึงต้องช่วยกูนะ เสี่ยเขาจะเข้ามาตรวจโรงงานตรงจุดที่เราทำน่ะอีกสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง เออ มึงก็ต้องช่วยพากูไปเสนอหน้าให้เสี่ยด้วย ถ้ากูได้ดีกูไม่ลืมมึงหรอกอีน้ำแล้วสองสาวก็เข้าไปในโรงงานตอนเสี่ยวินัยกำลังเดินตรวจงานเข้าพอดีแตงพยายามเสนอหน้าออกมาให้เขาเห็นแต่เสี่ยไม่ได้มองจึงแกล้งเป็นลมเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขาน้ำเห็นก็ร้องโวยวาย acting เกินจริง วายวายวายช่วยด้วยค่ะคนเป็นลมค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย เสี่ยวินัยตกใจวิ่งเข้ามาดูเอาเฮ้ย ไม่เห็นเหรอคนเป็นลมใครมียาดมยาหอมเอามาสินั่นน่ะ ไม่นานหญิงสาวก็ตื่นขึ้นมาแล้วส่งยิ้มหวานระทวยใจไปให้กับเสี่ยวินัย ขอโทษด้วยนะคะเสี่ย ปวดหัวมากก็เลยเป็นลมนะคะ ทำไมเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาได้ล่ะคือเรา แตงหิวข้าวนะคะเสี่ยเอาหิวข้าวทำไมไม่กินก่อนมาทำงานล่ะ แตงไม่มีเงินนะคะเสี่ย เงินแตงก็ไม่ได้เยอะมาทำงานที่นี่ก็ได้แค่วันละ250ใช้หนี้รายวันให้แม่ก็หมดแล้วล่ะค่ะ อะไรนะ ขนาดไม่มีเงินกินข้าวเลยเหรอ ใช่ค่ะเสี่ย หนังแตงมันจนมากค่ะเสี่ย น้ำสงสารก็เลยให้มันมาทำงานด้วย แต่มันใช้หนี้ให้แม่มันเสร็จแล้วมันก็ไม่มีเงินจะกินข้าวนะคะเสี่ย น้ำอ่ะจะช่วยเหลืออะไรมันก็ช่วยได้ไม่มากเพราะน้ำเองก็จนเหมือนกันค่ะเสี่ย เอาเถอะเอาเถอะมาฉันจะพาไปกินข้าวที่โรงอาหารก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเกิดมาตายเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาอีกเดี๋ยวตำรวจเข้ามาตรวจวุ่นวาย เสี่ยเห็นว่าแตงหน้าตาสวยจิ้มลิ้มน่ารัก ก็ใจดีพาไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงงานแตงเดินออกไปพร้อมเขาแล้วหันมายักคิ้วให้กับเพื่อนรัก ได้ดีแล้วอย่าลืมกูนะเว้ยอีเพื่อนยาก หลังจากได้ไปกินข้าวกับเสี่ยวินัย หญิงสาวก็อ่อยเขาเต็มที่เล่าถึงความทุกข์ยากเสริมเติมแต่งเข้าไป แม่ของแตงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะเสี่ยพ่อก็ตายพี่น้องก็ตายหมดเหลือแต่แตงกับแม่แค่2 คนแล้วค่ะเสี่ย พ่อเป็นอะไรตายอ่ะ ขาดสารอาหารตายค่ะ แล้วน้องๆล่ะ ก็ขาดสารอาหารตายเหมือนกันค่ะเสี่ยนี่ถ้าเสี่ยไม่พามากินข้าวแตงก็คงจะขาดสารอาหารตายไปอีกคน อะไรกัน อยู่กันอย่างยากจนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวอยู่ยังไงเราอ่ะ มิน่าล่ะถึงได้ตัวผอม แตงก็กินน้ำประปาประทังชีวิตไปวันๆนะคะเสี่ย บางวันก็ได้กิน บางวันก็อดมื้อกินมื้อค่ะเสี่ย ถ้าอย่างนั้นก็กินให้เยอะๆนะ แล้วนี่เงินเอาไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ให้แม่กิน เดี๋ยวจะตายเพราะขาดสารอาหารเข้าอีกคน แตงกราบขอบพระคุณนะคะเสี่ย หญิงสาวว่ายมาที่อก เบียดกระแสมาเต็มที่ จนเสี่ยวินัยรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เสื้อก็เก่ามากแล้วนะของเราอ่ะ ใช่ค่ะเสี่ย แตงไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสวยๆใส่หรอกค่ะ งั้นไป ฉันจะพาไปซื้อเสื้อชุดใหม่ เสี่ยใจดีจังเลยค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ วันนั้นทั้งวันแตงไม่ได้ไปทำงาน แต่เสี่ยวินัยพามาช้อปปิ้ง ซื้อของสวยๆงามๆ พอเธอได้ใส่ชุดสวย แต่งตัวสวย ก็สวยจนเสี่ยวินัยตกตะลึง กราบขอบพระคุณนะคะเสี่ย ทั้งชุดสวยๆแล้วก็เครื่องสำอาง เสี่ยวินัยชักติดใจในความสวยของแตง จึงพาเธอไปกินมื้อเย็นด้วย เขาสั่งไวน์ราคาแพงมาให้เธอดื่ม หวังจะมอมเหล้า แต่เธอก็แกล้งเมาไม่ได้สติ แตง แตง เสี่ยพาเธอมาที่โรงแรม หญิงสาวแกล้งเมาแล้วถอดเสื้อผ้าออกไป เสี่ยวินัยไม่อาจต้านทานได้ จึงได้เสียเป็นผัวเมียกับแตง หลังจากนั้นเสี่ยก็ซื้อบ้านซื้อรถยนต์ให้ เธอไม่ต้องไปทำงาน แค่อยู่บ้านแต่งตัวสวยๆรอเขาอย่างเดียวก็พอ อีแตง กูแทบไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามึงจะโชคดีขนาดนี้ ได้ดิบได้ดีเป็นคุณนาย ก็บอกแล้วว่าคนสวยอย่างฉัน ยังไงก็ได้ดี ใช้แค่ร่างกาย ไม่ต้องใช้แรงงานไปทำงานหรอก ได้ดีแล้วมึงก็อย่าลืมเพื่อนคนนี้ล่ะ อย่าลืมนะโว้ย ว่าฉันเป็นคนช่วยแกเนี่ย ใครจะไปลืมเพื่อนอย่างมึง เอาไป500วันนี้ อินนี่เป็นเพื่อนที่ดี ให้กูมา500ขอให้เจริญเจริญได้กลับคืน50,000นะมึง เออ ขอบใจ เดี๋ยวกูเลี้ยงส้มตำ มึงสั่งมาเลยเต็มที่ แตงมีโอกาสได้อยู่บ้านจัดสรรราคาแพง แต่เพราะเป็นคนขี้เกียจ วันๆไม่ยอมหยิบจับทำงานอะไร บ้านจึงรกเป็นรังหนู จานชามไม่ล้าง หนูแมลงสาบจึงมาอาศัยอยู่เต็มบ้าน แต่งหน้าสวยๆรอเสี่ย แต่เข้าไปในบ้าน แทบจะลมจับ เสี่ยมาเจอก็อดรนทนไม่ไหว นี่แตง ทำความสะอาดบ้านซะบ้างสิ มันรกจนแทบจะไม่มีทางเดินอยู่แล้ว เสี่ยก็หาคนใช้มาให้แตงสิคะ ทำไมจะต้องให้จัดหาคนใช้มาด้วยล่ะ วันๆเธอก็ไม่ได้ทำการทำงานอะไรอยู่แล้วนี่ ก็แตงเป็นเมียเสี่ยนี่คะ เป็นเมียเสี่ยเจ้าของโรงงานทั้งที ให้มาทำงานคนใช้พวกเนี้ย ใครรู้เข้า เขาจะนินทาเสี่ยเอานะคะ ถ้างั้นก็ไปจ้างคนมาทำไป เวลาฉันกลับมาจะได้เจริญหูเจริญตาบ้าง ไม่ใช่รกเป็นรังหนูแบบนี้ ได้ค่ะเสี่ย เดี๋ยวแตงจัดการให้นะคะ แตงได้ใช้เงินจ้างคนมาทำ ซึ่งคนที่รับทำความสะอาดก็เป็นแม่ของแตงเอง มึงให้กูเยอะๆด้วยนะไอ้นางแตง กูเป็นแม่มึงนะมาจ้างกูทำความสะอาดบ้านมึงเนี่ย เออน่ะแม่ ปกติเขาให้วันละ300ฉันให้แม่1,000ไปเลย เออ แบบนี้ค่อยน่าช่วยหน่อย ฉันไปนอนก่อนนะแม่ หมู่นี้เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียนอยากอ้วกตลอดเวลาเลย เหอ อาการนี้มึงท้องหรือเปล่าวะ จริงเหรอแม่ ถ้าฉันท้อง เสี่ยเขาจะต้องตบรางวัลฉันแน่ๆเลยแม่ หญิงสาวตาวาว พอซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ ก็พบว่าตัวเองตั้งท้อง ก็รีบบอกเสี่ยวินัย เสี่ยดีใจมาก คราวนี้แตงขออะไรก็ให้หมด หญิงสาวจึงรวยอู้ฟู่ มาเจอผัวเก่าที่ตลาดก็อวด เหม็นสาบพวกคนจน ไม่เจอกันนานนะแตง สบายดีเหรอ ไม่ได้อยากเจอ ได้ข่าวว่ามีเมียใหม่ไปแล้วเหรอ ก็กำลังจะแต่งงานน่ะ แต่ยังไม่แต่ง แต่งเข้าไป ใครมันจะทนแม่ผัวอย่างยายอำภาได้ ฮะ ปากจัดเป็นที่หนึ่ง ขี้งกก็เท่านั้น อย่ามาลามปามแม่ฉันนะ แตง ฉันดีใจที่ได้เลิกกับแกนะไอ้โชค ตอนนี้ดูตัวฉันสิ ทองหยองเต็มตัว เพชรพลอยเต็มตัว แตงได้ดีฉันก็ดีใจด้วย บุญของฉันที่ได้เลิกกับผัวเก่า และมาได้ผัวใหม่ที่แสนดี ร่ำรวย แตงเบะปากให้อดีตสามีไปหนึ่งที ใหญ่ต้อยแม่เธอเลยยุส่ง นางแตง แม่ได้ข่าวว่าอีเมียของเสี่ยน่ะ มันไม่มีลูก ฮะ เมียที่ไม่มีลูก ผัวที่ไหนจะเอา ยิ่งเสี่ยมีเชื้อสายจีนแบบนั้น เอ็งได้ลูกชายขึ้นมาแล้วก็โอ้ยอยากได้อะไร เขาต้องประเคนให้แน่ๆ จริงเหรอแม่ เอ็งก็ไปแสดงตัวสิ มันจะได้รู้ว่า เอ็งน่ะมันแน่กว่า ดีแม่ ฉันควรจะได้เป็นเมียหลวง ส่วนมันทำลูกให้เสียไม่ได้ ก็ควรจะได้เป็นเมียน้อย เพราะคิดง่ายๆ คิดว่าผัวทั้งรักทั้งหลง แตงจึงไปแสดงตัวกับเมียหลวง อวดว่าเป็นเมียที่กำลังมีลูกให้กับเสี่ย ทำให้เมียหลวงของเสี่ยวินัยโกรธมาก เรียกตัวเสี่ยมา เสี่ยวินัยเห็นว่าแตงมาอาละวาดที่บ้านใหญ่ก็โกรธมาก แตงเธอมาทำอะไรที่นี่ ก็แตงเป็นเมียเสี่ย แถมยังจะมีลูกให้เสี่ยอีก เสี่ยควรจะให้แตงกับลูกมาอยู่บ้านใหญ่สิคะ แล้วระเหตุอีนางเนี่ยไปอยู่บ้านเล็กแทน ไม่อย่างนั้นลูกชายของเราจะว่ายังไงล่ะคะเสี่ย อีโง่ บ้านที่อยู่เนี่ยก็ของฉัน โรงงานก็ของฉัน ใครกันแน่ที่จะไล่ใคร อะไรนะ ไอ้วินัย มึงไล่เมียน้อยมึงไปเลยนะ ไม่อย่างนั้นกูจะไล่มึงออกแทน ไปเลยนะแตง เธอมันทำตัวเอง ตอนนี้เมียฉันเขาไม่ให้ฉันเอาเธอแล้ว เสี่ย เสี่ยจะปล่อยให้เมียหลวงเสี่ยมาทำแบบนี้กับแตงไม่ได้นะ เรามีลูกด้วยกันแล้วนะเสี่ย ฉันจะเอาลูกของแก แล้วแกก็ไสหัวออกไปซะ นี่มึงจะซื้อลูกกูเหรอ เอาไม่เอา ฉันจ่ายให้300,000ถ้าเอาคลอดลูกแล้วก็เอามาให้ฉัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็แกจะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ตัวไอ้เสี่ยเนี่ย อย่าคิดนะ ว่าเสี่ยวินัยมันรวย ความจริงแล้ว คนที่มีเงินทุกอย่าง ถือไพ่เหนือกว่าใครมันก็คือฉัน เมียหลวงที่แกดูถูกนั่นแหละ เสี่ย จริงเหรอเสี่ย สมบัติทุกอย่างที่แกเห็น มันเป็นของฉัน โอ๊ย ที่แท้แกมันก็มีแต่ตัว เกาะเมียกินนี่เอง ไอ้เสี่ยเฮงซวยเอ้ย อีแตงหุบปากไปเลยนะ เดี๋ยวเถอะมึง เออ จ่ายมา300,000แล้วมึงก็เอาลูกกูไปเลย เฮงซวยที่สุด หลังจากคลอดลูก แตงก็ยกลูกให้กับเสี่ยวินัย ตัวเองได้บ้านหลังใหญ่กับเงิน300,000แต่เงิน300,000ใช้ไม่นานก็หมด เพราะมีแต่ใช้ไม่รู้จักหามา อย่างดีที่เหลือบ้านเหลือรถ แต่แตงกลายเป็นคนติดเหล้าหนัก กินเหล้าจนสภาพทรุดโทรม จากสาวสวยก็กลายเป็นอีแตงขี้เมา ไม่มีคนบ้านไหนอยากได้เป็นลูกสะใภ้ กลายเป็นภาระของยายต้อย เวรของกู ลำบากกูอีก อีแตงเอ้ย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ